มีความรู้สึก
มึงไปเลยไปเลยมึงจะได้ชนนะเว้ย
เรามีเท่าไหร่วะ7 คนลงไปไทยเป็น8
ชัวร์นะ
รถเก่งมีเก่งกับตานะ
ชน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 เลยมันมีน้อย
กูลงนะ
2 คน
อุ้ยโทษน้อง ใจเย็นจันวะ สวยสวยสวย กินศพไว้กินศพไว้ กินศพไว้โอ้กินไว้อยู่ เล่นกับไอ้กินสวย กินศพไว้กินศพไว้ กินไหวปะ โอ้ยโทษ
ไอ้ต้าที่ข้าวะ
ไม่เจอว่ะกล่องมันไม่ได้งัดตู้มันไม่ได้งัดให้พิงมางัดหน่อย ชุบหนึ่งข้างในร้าน ตาย โอ้ยพิงโทษเฮีย ชุบเพื่อนหน่อยดิเพื่อนตายเยอะ
ชุบช่วยเดียวช่วยต้าอยู่ ไปเล่นนะพี่
พิงขัดให้ ขัดให้อีก
ช่วยไทยหน่อยช่วยไทยหน่อยช่วยไทยหน่อย
ตาย โคอีกมาโคอีกมารีบปิดรีบปิดหกส่วนเหลือคนสุดท้าย
ช่วยไทยละช่วยไทยละ
กินล็อกเลยคนเนี้ย
ไปชุบเลยนะพี่
เปลี่ยนเลยกินเปลี่ยนอุ๊ย
เล่นเลย
โอ้ยเฮียต้าเอาเพื่อนไปสองนะเว้ย
คือบ๊อบละเล่นหน่อยนะ
โอ้โหต้าเอาเพื่อนไปสอง ไอ้เฮียเอ้ยต้าทำไมทำงั้นวะ ไทยเอาไทยโอ้โหไทยมือ อ๋อเป็นซอมบี้ เล่นปืนคนดิเล่นปืนคนดิใครมีลูกวะใครมีลูกวะเล่นปืนคนดิ ตาย เล่นปืนคนดิเล่นปืนคนดิ พิงเล่นให้หลบ
ขับรถดิ
เกี่ยวผิดอันมาพิงกันนะ ต้องชุบเพื่อนอ่ะไอ้เหี้ยมันชุบฟื้น ไทยเหรอ
ลี เชซ้ำกูลีมาเชซ้ำกูลี ลีมาเชซ้ำกูลีแต่ไม่เข้าเลยลีแต่ไม่เข้าเลยไม่เข้าเลยปล่อยเลยปล่อยเลยแต่ไม่เข้าเลยลีปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยไม่เข้าไม่เข้า
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
คือ
ไม่เข้าเลยเพื่อนไม่เข้าเลย
ที่แม่งเสียหมดเลยว่ะต้าไอ้เหี้ยพูดจริงนะเว้ย
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาปิดตัวชุบหน่อย
damage ที่ขาดหายเพื่อนตาย
ที่ขาดไหน
สิ่งว่ะ
สนามไม้พี่บัสลง
ไอ้เหี้ยต้าเอาเพื่อนหัวไปสองเลยสัตว์
ปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อย
เชซ้ำกู
ผมไม่ตาย
ต้องเล่นปืนคนต้องเล่น
กูชุบไปแล้วนะ
ต้าชุบแล้วพี่ผมลืมบอกว่ะ
เล่นปืนคนดิไอ้เหี้ยปืนปืนปืนต้องใช้ปืน โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยควยแม่งเสียหมดเลยว่ะต้าไอ้เหี้ยคืนยากชิบหายเลย มันรีไม่ได้ครับแชทมันรีไม่ได้เพราะโคอีมันมา มันเป็นตี้
เล่นปืนหน่อยโป๊ยิงปืนหน่อย
10คนกับ 8คนอ่ะใครจะไปไหวอ่ะ
ไม่มีกระสุนนี่เอ้ยโคตรเศร้าเลยว่ะ เอามีดลุมได้ป่ะมีดลุมได้ป่ะ
โอ้ยเหี้ยเซ็งว่ะโอ้ยต้องมาเจอเหี้ยอะไรอีกแล้วนะ
สูงส่งเหรอ
ปนปนปน
สูงส่งเหรอ
แจ๋วจัดเลย
บอกแล้วมันขาด damage ที่ขาดหายอย่างกูไป เด้งเด้งหน่อยครับเด้งหน่อยครับเด้งหน่อยเด้งหน่อย
ไอ้เหี้ยพูดด้วยดีๆไอ้เหี้ยทำตัวไอ้เหี้ย แล้วบอกอยากให้คนอื่นดีด้วยไอ้เหี้ย
เด้งหน่อยครับ ฮัลโหลเด้งหน่อยครับ
เอาเปห่อแล้วปนก็ได้มั้งพี่งั้นอะ
สูงส่งนะไอ้เหี้ยลงมาตีกูนี่ไอ้เหี้ย
<laughs> บัฟตอนสลบไอ้เหี้ยโคตรเก่งเลย
ที่ไหนนะ
พูดด้วยดีๆไม่ชอบนะไอ้เหี้ย
แว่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 
สลบอยู่บัฟตอนสลบที่เก่งจริงเลยไอ้เหี้ย
ชุบเลยนะครับ
อะไรนะครับ2 นาทีนับเลยครับ2 นาทีนับเลย
นะครับ
ต้าแม่งไม้เดียวเพื่อนตายสองเกมเสียหมด เฮ้ยกูท้อเลยว่ะเฮีย เซ็งว่ะเฮีย ไปเราสลบมันรับหลังให้มันรับหลังไปมันทำได้แค่นั้นแหละ มันก็พูดได้แค่ตอนสลบไปแหละ ไม่ต้องพูดต้าเฮียมันเห็นชัดเจนน้อง เห็นชัดเจนว่ามึงเอาเพื่อนหัวไปสองเมื่อกี้นี้
พลาดพี่ ตีแบบไม่
ไอ้มาดีอ่ะ
ที่8ที่9ไง
มาดี
90
กูฆ่า
อ๋อมึงตายกันข้างในเหรอ
หกซุนมาแล้วนะ
อะไรอ่ะ
โอ้โห
สวยสวย
แล้วไอ้มาดีอ่ะ
ก็โลเปสอยู่ร้านเอแซปอะเต็มตี้เลย
ไม่มีใครเข้ามาเช็ค
ปล่อยแม่งดิแม่งฮกซุนก็ไปชน
ไม่รู้ไง
มึงถามดิมึงถามดิเกินป่ะวะไอ้เหี้ยควายเหี้ยเขาอีกไปอีกสองไอ้สัตว์
ร้านไหนต่อร้านไหนต่อ
แบบมีความหวัง
หัวกันจับเลย
เอแซปอะไปดูดิ
มันบอกว่าตีแม่งเมื่อกี้
งัดไปแล้วนะหัวใจอ่ะ
เพิ่มอีกสองอะ
หัวใจงัดไปแล้วนะน่าจะงัดพร้อมๆกับไอ้ฮกซุนนั่นแหละมันหลอย2 ล้านพร้อมกัน
ใจไอ้ร้าน JK แรกๆเลยพอๆกับไอ้นู่นเลยนะ
ไอ้ทายตัวมึงบั๊กอะมึงยืนค้างอะ
เออกูพอกูไอ้นี่โดนชุบเสร็จใช่ไหมแล้วก็
เกิดมาแล้วมึงโดนอะไรไม่รู้ตายใช่ป่ะ
เออโดน damage เลย
ซอมบี้ใช่ป่ะ
เออ
เซ็งว่ะไอ้เหี้ยหัวเพื่อนไปสองเกมเปลี่ยนเลยอะแบบเปลี่ยนไปเลยอะ
ไฟกันอยู่ร้านเอแซเนี่ย
ไล่ชุบให้แล้วเว้ยเมื่อกี้ไม่เป็นไรเอาใหม่ไม่เป็นไร
มันไม่มีปืนมันไม่มีใครเล่นปืนไอ้เหี้ยกูพูดตั้งแต่แรกแล้วไอ้เหี้ยลูกกระสุนไม่มีอะไรนะไอ้
ร้านเอแซมันไฟกัน
ไอชีไม่ต้องลงนะ
มันไฟกันจบแล้วเนี่ย
ลงรถดิชีลงรถดิ
มันอยู่หน้าร้านอยู่หน้าร้าน
ชีมึงลงรถกูไม่ลงนะชีมึงเล่นเลย
เอาดิเอาดิเอาดิไอชีอยู่ไหนอะชีอยู่ไหนอะ
ลงเลยได้นะลงเลยนะ
มึงเนี่ย
กี่คนเนี่ยขาดอีกอะ ทิ้งโอเคไทยไม่ต้องลง
เพื่อนมันเล่นกับเพื่อน
มาเชอยู่นี่นะมาเชสนับอยู่ตรงผมมาเชสนับอยู่ตรงผม
มันมาช่วยแล้ว คนที่10มาแล้ว
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ชุบอยู่นะชุบอยู่นะ
เนี่ยไอ้เหี้ยคนที่10มาเนี่ยไอ้สัตว์2ตัวเนี่ยอีกรอบหลายรอบแล้ว หลายรอบแล้วหลายเกมแล้วไอ้เหี้ยดูมันไล่แทงแต่ JK งงปะ เห็นนะ
ยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
ทุเรศปะ
ไม่ต้องยิงนะไอ้ปน
เดี๋ยวมึงเล่นอย่างนี้บ้างเดี๋ยวกูจะเล่นบ้างไอสัตว์เดี๋ยวกูหัวบ้างกูหัวโลเปสบ้างมา พี่เก่งพี่เก่งพี่เก่งโอ้โหเหี้ยชุบแบบดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ เนี่ยเจอคนที่10ไปอ่ะกูชอบอ่ะไอ้เหี้ย
ปิดตัวชุบหน่อยหมวกกันน็อกอ่ะหมวกกันน็อกอ่ะ ทิบลงมาทิบลงมา ตายชิ
จิ๋วเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์10ต่อ
เอาหน่อยเอาหน่อย
เนี่ยโอ้โห33 10 ต่อ 11อ่ะเอ้ย8 ต่อ 11อย่างเงี้ยเหรอ คุยทุเรศ
ปนให้หมดดิปนให้หมดดิ
นักเกียรติไอ้เหี้ยเล่นอย่างเงี้ยใครจะไปเล่นไหนสัตว์นักเกียรติชิบหาย
ปนให้หมดเลยปนให้หมดเลย
พี่ผมได้ของ
นี่ เลข
เออไอ้เหี้ยถ้ามันเล่นหัวอย่างงี้บ้างกูเล่นหัวบ้างไอ้สัตว์ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวกูหัวกับโลเปสบ้างมาไอ้สัตว์
โลอาลี ฮัลโหลอาลี
ล่ะตั้งแต่ airdrop แล้วครับ airdrop แม่งก็เข้ามาแทงพวกผม ตอนที่ตีกับฮกซุน
แล้วได้กล่องแล้วได้กล่องแล้ว
ไปพี่ดุยพี่ดุยไปพี่
เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
เก่งแล้วเก่งแล้วดีแล้วพี่ไปไป
ดีแล้วดีแล้วทำดีทำต่อจดไว้จดไว้
เก่งเก่งแล้วนะเหี้ยบอยสามไม่คนไอ้เหี้ยโคตรทุเรศอ่ะ ไอ้เหี้ย เป็นแก๊งโคตรทุเรศอ่ะ
คนเขาเยอะไปว่ะพี่ไม่ไหวว่ะ
ใช่คนเขา10 คนนะเดีย
คนเขาไม่ พี่เกีย
กูยืนพ็อปไอ้เหี้ยหายนี่ โอ้ยกูยืนพ็อปโอ้ย น่าเกลียดจริงนะไอ้เหี้ยปอไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ยมันแก้ไม่ได้ครับไอ้พวกเหี้ยเนี่ยมันทำตัว
กูต่อยมันมาจากอีกฝั่งหนึ่งอยู่แล้ว
ผมก็เล่นอยู่ที่เดิมเมื่อกี้
หมดแล้วนะถ้างั้นอ่ะไม่เหลือแล้ว
เรียกว่าจังหวะตกหลุมรัก ใช่ไหม เฮ้ย
เหี้ย
ทำไมรถ
ใครขับรถวะ
แล้วทำไมรถขับเองวะ
เออเฮ้ยเหี้ย รถขับเองได้ไงอ่ะ
เออ
มันวิ่งผ่านหกซุนนะพี่วิ่งข้ามมาเอาผมอ่ะพี่กินไง
รถผีหลอกไอ้เหี้ย
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยรู้มึงรู้อยู่เว้ยมันเล่นยังไงมึงรู้อยู่เว้ยไอ้เหี้ยโคตรทุเรศอ่ะ
ไม่เราก็เล่นอย่างเงี้ยเลยชนตี้ใหญ่แล้วก็ให้เพื่อนไหลเอา
เดี๋ยวกูไม่เดี๋ยวกูว่าไอ้โลเปสให้ไอ้สัตว์ดูว่าให้ด้วย
หัวไม่ต้องหัวไม่ต้องหัวไม่ต้องหัว
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนเล่นโคตรทุเรศอ่ะ
เออมันเอาตรงๆ
ไม่ต้อง
ผมพูดให้ฟังนะว่ามันไม่ได้โกอ่ะมันทำอะไรก็ได้ของเราโก
ไอ้หน้าสเตนจัดอะ
เราโกทำอะไรยากพี่
ชน1-1ไม่ไหวไอ้เหี้ยหัวกันเฉย
พี่โคอุ้มหน่อยครับ ผมยืนพบแล้วมันล่องหนนะครับพี่ ยืนบนพ็อปแล้วมันล่องหนพี่ไอ้พวกแบบตู้ไฟฟ้า มันกระพริบพอดีพี่ ขอบคุณครับ
ใช่
ถ้าเราส่งเรื่องไปอ่ะ TC มันเป็นกิจกรรม TC อ่ะคือถ้าเราไปหัวนะเราก็โดน
จังไรจัง
สาระไอ้เหี้ยขี้แพ้คือขี้แพ้ขี้แพ้รวมตัวกัน
มีต้อง4 คนขึ้นไปหรือ5 คนขึ้นไปนะถึงจะมาเล่นร้านได้หรือว่าเฮียอะไรเจ้าห่วย นี่แม่ง2-3 คนลงมาเพื่อมาเติมให้อีกตี้อ่ะ
แกงขี้แพ้มารวมตัวกันช่วยกันอ่ะก็ช่วยหน่อยดิ
เดี๋ยวลบไอ้โลเปสมันจะซวยเราไม่ซวยหรอก
เฮียแกงขี้แพ้รวมตัวช่วยกันอ่ะโถ่ตายแล้วยิงใครจะไปไหวล่ะ
เราได้เยอะอะหลอยไปเงี้ยเล่นชนแล้วก็หลอยใช้คนหลอยไป ได้อยู่
ก็สูง อะไรได้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไอ้กูไม่เก่าของเก่า อันนี้ของใหม่
ชอบเรียกอะไรรวมปะ
เอาไปกินไปแล้วหนึ่งกล่อง
ตัวที่กูอ่ะมาดิ
เรียกใครล่ะ
1 อ่ะฮะ
ไม่เลย
โปจะเอาเยอะจะขนาดเลยไงจะเอาเยอะจะเอาทุกอย่างเลยไง
สวย
ไอ้โบนเรียกอะไรโบน
มีใครได้ปะ
ได้เยอะจัด
นี่มีแล้วมั้ง
316
มาดิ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 
ตอน19ครับ
ตอนเนี้ยเราได้แค่6กล่อง ไม่พอ
ตะโกนทำไมอ่ะ มันล้อหลอกที่ไหนได้เยอะจังได้เยอะจัง
โอ้ยปล่อยแพ็คเพิ่งเคยได้ไอ้เหี้ย
ไอ้กดตะโกนอย่างนั้น
เลย
เอา
ปัญญาอ่อน
ชนรถเราทำไมอ่ะ
ไอ้ปาร์คเราแบ่งคนละกี่กล่องนะ
บัมรถทำไมครับอันนี้
ไอ้ปาร์ค
อ๋อไม่ได้บัมครับพอดีรถมันจอดทับอะครับก็เลยขยับ
อ๋อขยับเหรอครับเมื่อกี้นี้
ใช่ครับ
ใช่เหรอครับ
ครับผม รถพี่ใหญ่อะพี่
ทับไอ้สัตว์
อันนี้
ทับไอ้สัตว์ฮะฮะเหี้ย แล้วไงอ่ะ มันจอดนิ่งๆนะเมื่อกี้ดูเห็นนะ
ทำตรงอ่อนแอมึงไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
เมื่อกี้นี้จอดนิ่งๆนะ
ลงมาดิไอ้หน้าเหี้ย มึงลงมาดิไอ้หน้าเหี้ย
อย่าแอคชิบหายเหี้ยเยอะเยอะเหี้ยแล้วเพิ่งเคยได้เหรอ
มึงเอามาเชียร์มาสับมันดิบ๊อบ ตรงเนี้ย
ซ้ายมือ
ลวดนะ
ครับ ครับพี่อย่าตีกันครับพี่พอแล้วพอแล้ว แยกย้ายเลยครับแยกย้ายเลย
แค่ร้านกูไม่ซีเรียสหรอกไอ้เหี้ยแต่มึงจอดรถดิไอ้เหี้ยจอดรถทุเรศเงี้ยนะแล้วให้กูจอดตรงไหนอะ เหี้ย แล้วมันขยับหน้ามึง
มึงเก็บของล่อแม่ง
แล้ว
เรื่อยๆอ่ะ เรื่อยๆเลยรอ
ไม่พอใจทีซีได้นะครับไม่พอใจอ่ะ
I want to pay 200 ใบ
แค่ร้านค้ากูไม่ซีเรียสหรอก
ไปแค่กิจกรรม
เพื่อนกูตลบอ่ะเพื่อน
กิจกรรมเพื่อนเรื่องนี้แหละสนุกสนุก
บัมรถไม่กิจกรรมมาดิ
สนุกสนุกกิจกรรมเว้ย
แต่คนสูงๆก็ทำกันเหรอ
กินเยอะปวดหัวเพื่อนกินเยอะปวดหัว
บัมรถไม่กิจกรรมไว้บ๊อบไอ้เหี้ยอย่าไปคิดเยอะ
รถมันจอดนิ่งๆไปชนทำไมล่ะครับพี่ ก็รถมันจอดอยู่นิ่งๆพี่จะชนทำไมล่ะครับพี่
ชิว
จอดอยู่นิ่งๆอยู่ดีมาชน
เหลือนเองพอโดนรับไม่ได้เว้ยไอ้เหี้ยแกงกา
รับไม่ได้นี่หว่า
แก๊งใต้ตีนอ่ะพวกเนี้ย
ก็ว่าอยู่นิ่งๆเหมือนกันนะ
แก๊งขี้แพ้มันหัวกันอ่ะแก๊งขี้แพ้มันหัวกันอ่ะเนาะโอ้ยตายเว้ย แก๊ง อะไรนะปะทีซีมันเล้าแล้วมันถือว่ามันตอบ
อะไร
ก็ถือว่ามันตอบแล้วแล้วแหละ
แยกเลยครับแยกเลย
ไม่ตำรวจอยู่
ตำรวจอยู่
ปะทีซี
รอแม่งต่อ
ก็มันตอบแล้วมันพอพูดแล้วหลอกแล้ว
ตอบรับนะมึงหลอกเองนะ
แยกเลย
รับข้อเสนอนะ
มึงรับข้อเสนอแล้วเจอทีซีเว้ย
อะไรนะพี่
มารถไหล
มารถพี่เก่ง
เอาแล้วมาดีไปไง
อ๋อเออผมไปพี่เก่ง
เออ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 
เรามาดีกันเรามาดีกันเรามาดีกัน
เลยเฮีย
ต้องไปฟ้องดูเด้อ
กิจกรรมควยอะไรมาชนในเลเวล
รถพวกกูนะร้องกิจกรรม
ไหนมาดีอะ
ไปฟ้องดูครับ มันไม่เกี่ยว
ขึ้นรถ
ไอ้มาดีอยู่ไหนอะ เออกิจกรรมไม่ได้เกี่ยวกับกิจกรรมเลย
เออไม่ได้กิจ
ไม่เกี่ยวกับกิจกรรมเลยมันบัมรถอันเนี้ยบัมรถในเลเบล